จะเป็นยังไงเมื่อเราต้องมาขับรถซิ่ง JDM เก้าสิบ ในตำนาน มันจะโหดจะมันจะมีรุ่นไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย
มาครับผมสำหรับคันแรกที่เราจะขับเนี่ยนั่นก็คือ Nissan จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสี่ นะครับ ซึ่งก็จะบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนเลยนะ พี่ว่าในบรรดาสี่คันนี้เนี่ยน้องๆน่าจะชอบคันนี้กันมากที่สุดนะครับ เออจังวันนี้ไปครับผม ลองเบิ้ลหน่อยลองเบิ้ลหน่อยเชโด ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยจูนไว้ประมาณ เจ็ดพัน ม้านะครับ ลักษณะภายในก็จะประมาณนี้เลยทุกคนนะโอ้โหดูจูนเต็มแน่นอนนะครับ โอเคจังวันนี้ขออนุญาตลองตบหนึ่งดูครับผม โอ้โหฟังเสียงกันทุกคน <laughs> เจ็ดพันม้าไป โอ้ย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  โอ้โหโหโหโคตรแรง เชโด บอกเลยครับเลยนะครับว่าสุดจัด ดันไปเลยน้องจังมาดิ ไปหกร้อยกว่าแล้วโอ้ยโอ้ย เจ็ดร้อยแล้วผม เจ็ดร้อยรถมีอาการส่ายเล็กน้อยนะครับอุ้ยใจเย็นเพื่อน โอ้โห ความเร็วยิ่งกว่ากระสวยอวกาศไปเลยเพื่อนอุ้ย รถโฉกรถโฉกครับผม ความเร็วอยู่ที่แปดร้อยนะครับเกิดอาการสำลักขึ้นมา <laughs> จี ที อาร์ บอกกูไม่ไหวแล้วเออ โอ้โหตีลังกาเลยครับผมทุกคน ก็ธรรมดาครับรถ เจ็ดพัน มาเนี่ยจะให้มันเบาๆได้ยังไงเออ เดี๋ยวตานี้เพิ่มจะลองเล่นเป็นมุมมองพวงมาลัยครับผมทุกคนนะก็จะบอกเลยว่าถ้าเล่นข้างในห้องคนขับแล้วเนี่ยมันแน่นอน มาครับผมเบิ้ลรอบหน่อยเบิ้ลรอบหน่อย เออไปตบหนึ่ง น้องๆดูครับผม อู้มันมีหลอดบูทด้วยนะ จังวันนี้รอไป อุ้ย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 สอง โอ้โหแม่งข้างหน้ามันเหินเลยว่ะทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหไม่เคยเล่นรถแรงขนาดนี้มาก่อน ตอนนี้เกียร์ห้านะครับวิ่งไปหกร้อยโอ้ยโอ้ยใจเย็นเพื่อน โอ้โห แทบมองไม่เห็นนะเอาตรง ความเร็วขนาดนี้นี่ <laughs> ในชีวิตจริงแม่งบินได้แล้วอ่ะ โอ้ยโอ้ยรถฉกรถฉกความเร็วคาอยู่ที่ประมาณแปดร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมอะคืออ่ะ โอ้โห พี่เพิ่มเกี่ยวรถนะครับน้องๆดูพวงมาลัยนะ โอ้โหเป็นไง คันต่อมานะครับผมนั่นก็คือ Toyota Supra นั่นเองนะครับเออขวัญใจวัยรุ่นท่อดังท่อลั่นนะครับ ลักษณะภายในก็จะประมาณนี้เลยทุกคนนะคันนี้ที่เพิ่มเล่นเนี่ยมันจูนไว้ถึง ห้าพัน ม้าเลยนะครับโอ้โหไม่รู้จะเยอะไปไหน มาเรามาลอง test เลยดีกว่าผมนะจังวันนี้ตบหนึ่งครับผม ตบหนึ่งรอ boost แป๊บนึง โอ้โหแม่สาวน้อยขับซะด้วยไปผม ว้าวโอ้โหตบสอง แต่ Supra เนี่ยพี่เพิ่มชอบเสียงท่อมากเลยนะครับเออ เสียงท่อมันเหมือนเสียงยิงปืนทุกคนนะโคตรเร้าใจบอกเลย ไปแล้วครับ ตอนนี้เกียร์หกวิ่งไปเจ็ดร้อยโอ้โหเสียงเทอร์โบหวานเจี๊ยบ โอ้โห โอ้โห สะบัดเอาไม่อยู่ครับผม ช่วงลงช่วงล่าง เดี๋ยวเรามาลองขับในห้องคนขับดีกว่านะครับมันจะได้เห็น boost ด้วยเออมาผมลองเบิ้ลดู ไปเพื่อน รอ boost ไปหนึ่งทุกคน boost มันต้องได้ประมาณสักยี่สิบไป อุ้ย โอ้โหข้างในห้องเสียงเร้าใจกว่าเยอะครับผม เสียงแบบว่าทุ้มๆนะครับ ไปแล้วจ้า โอ้โหสับเกียร์อย่างมันน่ะ ไปแล้วครับเกียร์หก วิ่งไปเจ็ดร้อย โอ้โห <laughs> คือมันเหมือนแบบเหมือนล้อหน้ามันจะยกกับทุกคนนะ โอ้โห ถ้ามีปีกเนี่ยบินแน่นอนนะผมสำหรับคันนี้ ใจเย็นน้องแต่ speed สูงสุดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณแปดร้อยแปดสิบแปดนะครับ ก็ถือว่า แรงเกินอ่ะ คันต่อไปครับผมนั่นก็คือ Mazda Rx เซเว่น นั่นเองนะครับคันนี้ก็จะบอกเลยว่าเป็นขวัญใจเพื่อนบ้านแน่นอน ลักษณะภายในก็จะประมาณนี้เลยครับผมนะโอ้โห ก็จะบอกเลยว่ามันจูนไฟลุกทุกคันเลยว่ะ มีน้องๆคนไหนชอบ Rx เซเว่น บ้างครับผมนะจ้างวันนี้ตบหนึ่งเลยเพื่อนเตรียมตัวครับผมไป โอ้ เสียงโคตรเล้าอ่ะทุกคน โอ้โหท่อมันดังท่อมันดังไงน้องไปแล้วครับ อืมตบไปสี่ โอ้โหแล้วใจจอด เสียงเครื่องยนต์โรตารี่นะครับ ระวังครับผมข้างหน้าอุ้ย จังวะนี่เอ้ย แต่มันขับดีเลยว่ะทุกคนนะรถมันไม่ค่อยส่ายนะครับ วิ่งไปแปดร้อย เก้าร้อยแล้วเมื่อกี้ โอ้โหโคตรแรง เก้าร้อยแล้วผม ดูทรงจะไปต่อได้อยู่ เก้าร้อยเท่าไหร่ครับโอ้โหโคตรแรงเลย เก้าร้อยสามสิบ เก้าร้อยสี่สิบ เก้าร้อยห้าสิบครับผมนะ อู้คันนี้ max speed เนี่ยอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยห้าสิบนะครับ แต่เสียงแบบว่าโคตรสุดเลยทุกคนนะ จางมาเน่ขับต่อเลยครับผมนะมุมมองข้างในเพื่อสะบัดสะบัดเพื่อนไม่ เฮ้ยยังอยู่ โอ้โหยังกลับมาได้ยังอยู่ครับผมเฮ้ย โอ้โหช่วงล่างดีจัด ไม่ตีลังกานะไม่ตีลังกานะ ไปครับผมหวดกันต่อไป เหยียบ อืมโอ้เหินเหินดูดิ โอ้ล้อหน้ามันยกเลยทุกคน โอ้โหล้อหน้ายกอย่างกับเครื่องบิน เอาใหม่ครับผมนะเมื่อกี้หมุนเป็นลูกข่างเลยน้องจางวันนี้ตั้งลำไม่ตรงครับผม มีเครื่องบินด้วยว่ะ ผมจะไปหาเครื่องบินอยู่นี้แหละไปแล้วครับ โอ้ยโอ้ยเหินเหิน โอ้ประมาณเกียร์สามนี่มันยกเลยว่ะ ไปแล้วจ้า ฮู้ ดูดิ ดูทรงเหมือนแบบว่าล้อหน้ามันลอยทุกคนนะ ไปแล้วเกียร์หกวิ่งไปแปดร้อย พวงมาลัยเบาจัดครับผมคันนี้ เก้าร้อยแล้ว โอ้โห มันจะมีคันไหนถึงพันไหมวะทุกคนนะ จังวันนี้ลอดช่องครับผมเชโด ก็แบบว่าสายตาพี่เพิ่มมันดีเกินนะอืม ไปเลยครับผม max speed ก็คือเก้าร้อยห้าสิบนะครับ แต่ช่วงล่างคือแบบว่าใช้ได้เลย Rx Seven นะ พี่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยส่ายเหมือนคันอื่นนะครับ ไม่ส่ายแต่ว่าเออรถพ่วง เอาแล้วผมเราก็เดินทางมาถึงรถคันสุดท้ายในคลิปนี้กันแล้วนะครับนั่นก็คือ Honda Nsx นั่นเอง แต่จะว่าไปแล้วรถคันนี้เนี่ยไม่ค่อยมีคนพูดถึงกันนะครับเออสงสัยไปชอบแต่พวก R34 กับ Supra กันมั้ง มาผมนะโอ้โห เฮ้ย backfire เป็นสีฟ้าว่ะทุกคน ลักษณะภายในก็จะประมาณนี้เลยครับผมทุกคนนะได้เวลาทำก่อนตบหนึ่งครับผม ดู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 เชโดอย่างกับภูครับผมนะไป วู้สวยว่ะ เฮ้ย Honda สวยจัด ไปแล้วจ้า ตบสามวิ่งไปห้าร้อยนะครับอู้ เหมือนพูเลยว่ะทุกคน อู้ backfire เวอร์จัดเลยว่ะกันเนี่ย ตอนนี้นะครับวิ่งไปที่แปดร้อยแล้ว ตบไปหก ดูทรงอะเฮือเกี่ยวนิดนึง เฮ้ยแต่กลับมาได้ครับผม โอ้โหสุดจัด แสดงว่าช่วงล่างทำมาดีครับผมนะ ไปแล้วครับจังวันนี้ดันไปเก้าร้อยแล้วจะถึงพันหรือไม่ โอ้ย เก้าร้อยยี่สิบ เก้าร้อยสามสิบครับผม โอ้โห เก้าพันมาได้นะ ประมาณ เก้าพัน มานะครับเอาเว้ย แล้วตอนนี้ทำไมเสียงมันเงียบไปวะทุกคน รถพังเหรอ เอ้า รถพังครับผม <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราลองตบหนึ่งในมุมมองห้องคนขับดูกันบ้างนะครับว่ามันจะเร้าใจเหมือนด้านนอกกระเป้า จางวะเน่มาผมวู้ เสียงในห้องโคตรดุทุกคน โอ้โหเสียงกับปกติจางวันนี้ตบเลยครับผมนะ บูธมันดูตรงไหนวะมองไม่เห็นว่ะ เต็มตัวครับผมไป อู้ปืนกลปืนกล <laughs> ปืนกลหรือรถอีแตนวะเมื่อกี้ไปละจ้า โอ้โห สุดทุกเกียร์สุดทุกเกียร์ อู้แต่เสียงลากรอบมันมันมากเลยวะทุกคนนะเสียงตอนไฟมันออกอะ ไปผม ดันกันเลยเพื่อน อู้ เฮ้ย พี่ว่าเล่นมาเนี่ยคันเนี้ยเสียงลื่นหูสุดแล้วนะ อืมตกไปหกแล้ว แล้วดูแล้วพี่ก็รู้สึกว่ามันขับง่ายเลยครับผมนะ เวลาจะลงจะเลี้ยวนี่ชิวๆครับผม ด้านหน้าว่าไงสบายสบาย วู้ฮู้ speed เก้าร้อยสามสิบครับผม แต่เทอร์โบไม่ค่อยหวานนะคันนี้ เอาแล้วผมนะน้องๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับ Honda Nsx เนี่ย งั้นเอาเป็นว่าในตระกูลรถ JDM ที่เพิ่มเล่นให้ดูเนี่ยน้องๆชอบคันไหนมากที่สุดครับผมนะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย ถ้าอยากให้พี่เล่นรถอะไรเนี่ยก็บอกกันได้นะครับฝากกด subscribe ไลค์แชร์แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่วยเพิ่มไว้ด้วยเพื่อที่จะมาจากพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ